แม่ค้าให้ผลไม้ลุงขอทานกินภายหลังป่วยแต่ลุงมาจ่ายค่ารักษาให้เสียงเรียกขายของดังขึ้น ท่ามกลางตลาดที่เต็มไปด้วยผู้คนแม่ค้าแก่คนหนึ่งกำลังยืนจัดเรียงผลไม้สดๆด้วยมือที่มีร่องรอยของการทำงานหนักแต่ใบหน้าของเธอกลับเต็มไปด้วยรอยยิ้มเสมอแม้จะมีอายุหลายสิบปีแต่เธอยังคงรักษาร้านเล็กๆที่ขายผลไม้สดๆอย่างตั้งใจเธอเป็นที่รู้จักดีในหมู่ผู้คนในตลาดด้วยท่าทางอัธยาศัยดีและการพูดคุยที่อบอุ่นเช้าวันหนึ่งท่ามกลางความคึกคักของผู้คนที่เดินซื้อของมีชายแก่คนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆร้านของเธอเขาผมยาวและซุกผอมสวมเอ เสื้อผ้าขาดขาดและถือไม้เท้าช่วยพยุงตัวเขาคือลุงจรชายแก่ผู้ขอทานที่มักจะนั่งขอเงินหรือขออาหารจากผู้คนที่เดินผ่านมา แม่ค้ามองเห็นลุงจรยืนอยู่ใกล้ๆด้วยท่าทางที่ดูเหมือนเขาจะไม่มีแรงเดินไปไหนแม่ค้าเห็นใจและรู้สึกสงสารลุงจรเธอเดินไปหาลุงพร้อมกับยิ้มและพูดว่าลุงวันนี้อากาศร้อนนะคะเอาผลไม้มันๆไปกินสักหน่อยเธอค่ะเดียวจะเป็นลมเสียก่อนลุงจรยิ้มอ่อนๆมองผลไม้ในมือของแม่ค้าเขาดูลังเลเล็กน้อยราวกับไม่อยากรบกวน แต่ในที่สุดเขาก็รับผลไม้จากแม่ค้ามาด้วยมือที่สั่นเล็กน้อยขอบคุณมากนะครับคุณแม่ค้าผมไม่รู้จะขอบคุณยังไง ไม่เป็นไรหรอกค่ะลุงดูท่าทางจะเหนื่อยพักทานผลไม้ไปก่อนนะคะแม่ค้าพูดด้วยเสีย ยงที่อบอุ่นและหันไปจัดเรียงผลไม้อย่างตั้งใจเหมือนเดิม ลุงจรนั่งลงบนม้านั่งข้างร้านและกัดผลไม้ที่แม่ค้าให้เขามาดวงตาของเขามีแววแห่งความขอบคุณเขามองไปที่แม่ค้าพร้อมกับคำพูดที่ทุ้มต่ำแต่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งขอบคุณจริงๆนะครับคุณแม่ค้าผมไม่เคยเจอคนดีแบบนี้มาก่อนแม่ค้าเพียงแค่ยิ้มและพยักหน้าให้เขาก่อนที่จะเดินไปจัดการงานของตัวเองต่อไปในใจเธอรู้สึกดีที่ได้ทำอะไรที่ช่วยให้คนอื่นรู้สึกดีขึ้นแม้จะเป็นแค่เรื่องเล็กๆแต่บางครั้งสิ่งเล็กๆก็สามารถสร้างความแตกต่างใหญ่หลวงได้และนั่นคือการเริ่มต้นของเรื่องราวที่ทั้งสองคนจะไม่เคยลืมเวลาผ่านไปละ หายสัปดาห์แม่ค้าคนเดิมยังคงยืนอยู่ที่ร้านผลไม้ของเธอเหมือนเคยท่ามกลางกลิ่นหอมของผลไม้สดๆที่ลอยแต่จมูกผู้คนที่เดินผ่านไปมา แต่ในช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้แม่ค้าไม่ได้พบลุงจรเลยเขาหายไปจากตลาดและไม่มีใครเห็นเขานั่งขอทานอีกแม่ค้ารู้สึกกังวลใจและสงสัยลุงจรหายไปไหน เธอถามคนในตลาดหลายครั้งแต่ไม่มีใครรู้บางคนบอกว่าเขาอาจจะไปที่อื่น หรืออาจจะมีคนช่วยเหลือเขาแล้วแต่แม่ค้ากลับรู้สึกว่าอะไรมันขาดหายไปในชีวิตของเธอเหมือนกัน วันหนึ่งแม่ค้าไม่สามารถทนรอได้อีกต่อไปเธอปิดร้านผลไม้ชั่วคราวแล้วเดินออกไปตามหาลุงจรตามถนนที่เขามักจะนั่งอยู่แต่น่าเสียดายที่ทุกอย่างกลับเงียบสงัดไม่มีลุงจรให้เห็นหลายวันผ่านไปแม่ค้ารู้สึกก่อเศร้าหมองแต่ก็ยังคงไม่ลืมคิดถึงเขาเมื่อคืนหนึ่งในขณะที่เธอกำลังนั่งอยู่ที่บ้านนอนในขณะที่กำลังคิดถึงเรื่องของลุงจรหนอดีๆเธอได้รับข่าวจากเพื่อนในชุมชนที่ว่าลุงจรป่วยหนัก และถูกนำตัวไปโรงพยาบาลแม่ค้าตกใจ และรีบตัดสินใจไปเยี่ยมเขาทันทีคำถามมากมายลอยมาในหัวของเธอว่าทำไมลุงจรถึงป่วยอย่างหน อักเขาไม่เคยพูดถึงโรคภัยหรือความเจ็บปวดมาก่อน ถึงโรงพยาบาลแม่ค้าถามพยาบาลเกี่ยวกับอาการของลุงจอนอและได้รับคำตอบว่าเขาป่วยเป็นโรคที่ต้องการการรักษาที่ซับซ้อนและมีค่าใช้จ่ายสูงแต่ลุงจรไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลเขาไม่ได้มีครอบครัวหรือคนที่มาดูแลพยาบาลกล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้าแม่ค้ารู้สึกเจ็บปวดใจเธอเดินไปที่ห้องของลุงจรและเปิดประตูเข้าไปพบเขานอนอยู่บนเตียงในสภาพที่อ่อนแอและผอมลงไปมาก ดวงตาของเขาหลับตาปิดและหน้าตามองคล้ำเธอนั่งลงข้างๆเตียงด้วยความรู้สึกเต็มไปด้วยความห่วงใยลุงทำไมไม่บอกหนูบ้างนะว่าป่วยหนักแบบนี้เธอพูดเบาๆพร้อมกับจับมือของลุงจรอย่างอ่อนโยนลุงจรค่อยๆลืมตาขึ้นมองเธอเขายิ้มอย่างอ่อนแอแต่ยังคงมีความสงบในแววตาของเขาขอโทษครับคุณแม่ค้าผมไม่อยากรบกวนใครผมไม่อยากให้ใครต้องมาเป็นห่วงเสียงของเขาหมายถึงความอ่อนแอและความเหนื่อยล้าที่สะท้อนในทุกคำพูด แม่ค้ารู้สึกเจ็บปวดจากคำพูดนั้นการที่เขาป่วยจนถึงขั้นนี้และยังไม่อยากให้ใครรู้หรือช่วยเหลือมันทำให้เธอรู้สึกถึงความเงียบเหงาของลุงจรที่เผชิญมาทั้งชีวิต เธอจับมือเขาแน่นขึ้นและพูดว่าลุงอย่าห่วงเลยค่ะตอนนี้เราจะช่วยลุงได้เราต้องหาทางรักษาลุงให้หาย แต่นั่นก็ยังเป็นคำพูดที่เต็มไปด้วยความไม่แน่ใจเพราะเงินที่เธอมีนั้นไม่เพียงพอจะครอบคลุมค่ารักษาของลุงจรที่ต้องการการดูแลพิเศษทั้งสองนั่งเงียบๆกันในห้องนั้นรู้ว่าทางข้างหน้ายังคงมืดมนและเต็มไปด้วยอุปสรรค สองวันหลังจากที่แม่ค้ารู้เรื่องอาการของลุงจรเธอกลับไปที่โรงพยาบาลทุกวันเพื่อดูแลและให้กำลังใจเขาแม้ว่าเธอจะรู้ดีว่าตัวเองไม่สามารถช่วยเหลือเขาในเรื่องค่ารักษาได้มากนัก แต่การได้อยู่ข้างๆทำให้เธอรู้สึกว่าบางทีการเป็นกำลังใจ ให้กับคนที่กำลังท้อแท้ก็เป็นสิ่งสำคัญไม่น้อย จนวันหนึ่งลุงจรเริ่มพูดกับแม่ค้าอย่างช้าๆขณะที่เขานอนอยู่บนเตียง ในสภาพที่ยังคงอ่อนแอคุณแม่ค้าผมต้องขอโทษจริงๆที่ทำให้คุณต้องลำบากมันเป็นความผิดของผมเองที่ไม่บอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้แม่ค้าพูดเบาๆพร้อมกับจับมือของเขาลุงอย่าพูดแบบนั้นเลยค่ะถ้าลุงต้องการความช่วยเหลือมันไม่ใช่เรื่องลำบากสำหรับเราเลยลุงจรยิ้มอย่างอ่อนโยนและหลับตาลงก่อนจะพูดเสียงเบาหวิวความจริงคือ ผมเคยมีชีวิตที่ดีมาก่อนแต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเพราะความผิดพลาดของผมเองผมมีครอบครัวแต่พวกเขาทิ้งผมไปแล้ว ว่าเมื่อหลายปีที่แล้วแม่ค้าตกใจเล็กน้อยและไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อไปรู้สึกว่าสิ่งที่ลุงจรเล่าออกมาเป็นเรื่องราวที่ลึกซึ้งและเธอไม่เคยรู้เลยว่ามีความเจ็บปวดในชีวิตของเขามากขนาดนี้ผมเคยมีงานดีๆและชีวิตต่อที่สะดวกสบายแต่ด้วยการตัดสินใจที่ผิดพลาดผมสูญเสียทุกสิ่งไปเหลือเพียงความลำบากและความอับอายลุงจรพูดต่อเสียงแหบๆแม่ค้าสังเกตเห็นว่าเขาพยายามพูดด้วยความกล้าแต่ก็ยังไม่สามารถยอมรับความผิดพลาดของตัวเองได้เต็มที่ เธอรู้ว่าเขาไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเขาเคยมีชีวิตที่ดีก่อนหน้านี้และการที่เขาตกลงมาอยู่ในสภาพนี้คือผลของการตัดสินใจที่ผิดพลาดลุง แม่ค้าเริ่มพูดเสียงสั่นเล็กน้อยไม่ว่าลุงจะผ่านอะไรมาเราก็ไม่สนใจหรอกค่ะเราแค่ต้องการให้ลุงหาย และกลับไปใช้ชีวิตตามที่ลุงต้องการให้ได้อีกครั้งลุงจอนอมองเธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งและความขอโทษเขาพยักหน้าช้าๆก่อนจะหันไปมองที่หน้าต่างห้องด้วยสายตาเหม่อลอยเหมือนเขากำลังคิดอะไรบางอย่างอย่างลึกก่อซึ่งเวลาผ่านไปไม่นานแม่ค้าเริ่มรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงในลุงจรเขากลับมีท่าทางที่สงบ และมีกำลังใจมากขึ้นแม้ว่ายังคงอ่อนแอจากอาการป่วยแต่บางครั้งแววตาของเขาก็เหมือนกับว่าเขากำลังคิดถึงสัง ยิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตวันหนึ่งขณะที่แม่ค้าเดินออกจากห้องของลุงจรเพื่อไปทำธุระบางอย่างพยาบาลคนหนึ่งเดินมาหาเธอและยื่นซองเอกสารให้กับเธอ คุณแม่ค้านี่คือลายเซ็นของลุงจรเขาขอให้เราส่งมอบเอกสารนี้ให้คุณค่ะ พยาบาลกล่าวแม่ค้ารับเอกสารมาและเปิดดูข้างในเห็นว่ามันคือเอกสารการโอนเงินจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นเงินที่ลุงจรเตรียมไว้สำหรับการรักษาของตัวเอง เธอรู้สึกตกใจและสงสัยก่อนจะมองไปที่พยาบาลนี่คือเงินจากไหนคะเขามีเงินพอจ่ายค่ารักษาได้แล้วหรือพยาบาลพยักหน้า เขาบอกว่าเขามีการช่วยเหลือจากการทำงานหลายอย่างที่ได้จากคนที่เขาช่วยเหลือมาในอดีตและในที่สุดเขาก็สามารถหามาได้จนพอที่จะจ่ายค่ารักษาได้เองเขาบอกว่าเขาจะดูแลตัวเองและไม่อยากให้ใครต้องเป็นห่วงอีกแม่ค้ารู้สึกช็อกแต่ก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจลุงจรที่เคยเป็นเพียงคนขอทานและไร้ที่พึ่งกลับมีความสามารถในการดูแลตัวเองได้อย่างน่าทึ่งเธอไม่รู้จะพูดอะไรดีนอกจากความซาบซึ้งในใจที่ลึกซึ้ง หงจนพูดไม่ออกลุงจร เขาคิดว่าเขาไม่ต้องการให้ใครรู้แต่ในที่สุดเขาก็ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองแม่ค้าคิดในใจขณะที่เธอกำลังเดินออกจากโรงพยาบาลด้วยใจที่เต็มไปด้วยความหวังหลายสัปดาห์ผ่านไปลุงจรยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่องแม้ว่าหมอจะบอกว่าอาการของเขาเริ่มดีขึ้นแต่ลุงจรยังคงไม่ยอมออกจากโรงพยาบาลจนกว่าเขาจะมั่นใจว่าเขาสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเองและไม่เป็นภาระใครอีกก่อแม่ค้าไปเยี่ยมลุงจรเป็นประจำทุกครั้งที่เธอไปเยี่ยมเขาความสัมพันธ์ของทั้งสองก็แนบแน่นขึ้นเรื่อยๆคำพูดจากลุงจรที่เคยเต็มไป ด้วยความเศร้าและความเสียใจเริ่มเปลี่ยนไปเป็นคำพูดที่เต็มไปด้วยความหวังและความมุ่งมั่นเขาเริ่มมีความฝันที่จะเปิดร้านเล็กๆขายของเพื่อทำมาหากินเองและในใจของเขาก็เกิดความต้องงอการที่จะแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเขาสามารถเริ่มต้นใหม่ได้วันหนึ่งหลังจากที่แม่ค้าไปเยี่ยมเขาในโรงพยาบาลเสร็จเธอก็ได้รับโทรศัพท์จากหมายเลขที่ไม่รู้จักเมื่อตอบสายไปเสียงของชายแก่ที่คุ้นเคยดังออกมาจากปลายสายคุณแม่ค้าผมกลับบ้านแล้วครับแม่ค้าตกใจเล็กน้อยลุงเหงอะลุงออกจากโรงพยาบาลแล้วเหรอคะอาการลุงเป็นยังไงบ้างดีขึ้น หนครับแม้จะยังไม่หายดีทั้งหมดแต่ผมเชื่อว่าจะสามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้อีกครั้งเสียงของลุงจรฟังดูสดใสขึ้นแม่ค้ารู้สึกโล่งใจและดีใจที่ได้ยินคำตอบนั้นดีใจมากเลยค่ะลุงถ้าอย่างนั้นลุงก็ต้องพักผ่อนให้เต็มที่นะคะอย่าเพิ่งรีบทำอะไรหนักๆนะคะผมจะค่อยๆทำไปครับลุงจรพูดด้วยเสียงมั่นใจจริงๆแล้วมีเรื่องที่ผมอยากจะบอกคุณครับแม่ค้ารู้สึกประหลาดใจ อะไรคะผมจะเปิดร้านขายของเล็กๆครับคุณแม่ค้าคือคนที่ช่วยผมเปิดทางให้เห็นว่าผมยังสามารถทำอะไรได้อีกลุงจรพูดอย่างเต็มเปี่ยมไปดัก ห้วยความมุ่งมั่นแม่ค้าถึงกับอึ้งไปชั่วขณะไม่คิดมาก่อนว่าลุงจรจะคิดเรื่องนี้จริงจังและลงมือทำเธอรู้สึกดีใจและภูมิใจในตัวลุงจรอย่างมาก ถ้าลุงต้องการอะไร หรือต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับการเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆฉันยินดีช่วยเต็มที่ค่ะแม่ค้าพูดด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นขอบคุณครับคุณแม่ค้าผมไม่อยากจะเป็นภาระใครแล้วผมอยากจะคืนสิ่งดีๆให้กับโลกนี้บ้างลุงจรพูด เมื่อแม่ค้าได้ยินคำพูดนั้นความรู้สึกของเธอเต็มไปด้วยความซาบซึ้งในใจเธอเริ่มเห็นภาพของลุงจรที่กำลังยืนอยู่ในร้านเล็กๆของตัวเองและความหวังใหม่ๆที่เริ่มผลิบานในชีวิตของเขา ในขณะที่แม่ค้ากำลังเดินกลับไปที่ร้านของตัวเองความคิดของเธอก็ย้อนกลับไปที่วันแรกที่เธอพบลุงจรในตลาดวันนั้นเขาดูเหมือนจะเป็นเพียงคนขอทานคนหนึ่ง ที่ไม่มีทางออกในชีวิต แต่ในตอนนี้เขากลับกลายเป็นคนที่มีความฝันและกำลังเดินไปสู่การเริ่มต้นใหม่ไม่นานนักแม่ค้าก็ได้ยินข่าวจากเพื่อนในชุมชนว่าลุงจรเปิดร้านเล็กๆขายของชำและของใช้ในตลาดแม่ค้ารู้สึกตื่นเต้นและตัดสินใจไปเยี่ยมเขาทันทีร้านของลุงจรไม่ใหญ่แต่เต็มไปด้วยสินค้าชิ้นเล็กๆที่เขาคัดสรรมาอย่างดีทุกอย่างดูสะอาดตาและเรียบร้อยและที่สำคัญคือรอยยิ้มของลุงจรที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจในตัวเอง คุณแม่ค้า ขอบคุณจริงๆที่ช่วยให้ผมได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ลุงจรยิ้มอย่างอบอุ่นเมื่อเห็นแม่ค้าเดินเข้ามาในร้านดีใจจริงๆค่ะลุงดูแล้วลุงทำได้ดีมากเลยนะคะแม่ค้าตอบอย่างยิ้มแย้ม มันยังไม่ง่ายหรอกครับแต่ผมมั่นใจว่าผมจะทำให้มันสำเร็จได้ลุงจรพูดด้วยความมั่นใจแม่ค้ารู้สึกอบอุ่นในใจรู้ว่าการช่วยเหลือคนหนึ่งไม่เพียงแค่เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาแต่ยังส่งผลดีต่อสังคมรอบตัวไปด้วยสุดท้ายแล้วความกรุณาและการให้ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็สามารถคืนความหวังให้กับใครบางคนได้ร้านของลุงจรเปิดตัวได้ไม่นาน ความสำเร็จเริ่มมีเข้ามาบ้างแม้จะเป็นเพียงร้านเล็กๆในตลาดแต่ลุงจรทำให้ทุกสิ่งที่เขาขายเต็มไปด้วยความรักและความตั้งใจเขาดูแลลูกค้าด้วยความอ่อนน้อมและพูดคุยอย่างจริงใจการบริการที่อบอุ่นและสินค้าคุณภาพทำให้ลูกค้าเริ่มรู้จักและกลับมาซื้อของกับเขามากขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะราบรื่นเสมอไปหลายครั้งที่ร้านของลุงจรต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆทั้งจากการแข่งขันในตลาดและความท้าทายในการจัดการร้านเล็กๆที่ยังใหม่ แต่ลุงจรไม่เคยย่อท้อเขายังคงมุ่งมั่นต่อไปและแม่ค้าก็เป็นคนหนึ่งที่คอยให้กำลังใจเขามาโดยตลอดวันหนึ่งแม่ค้าเดินเข้าไปในร้านของลุงจรตามปกติเห็นเขากำลังนั่งหน้าร้านด้วยท่าทางที่เครียดและไม่ค่อยมีรอยยิ้มเหมือนเคย ลุงจรเป็นอะไรไปเหรอคะดูท่าทางไม่ค่อยดีเลยแม่ค้าพูดด้วยความเป็นห่วงขณะที่นั่งลงข้างๆเขาลุงจรถอนหายใจยาวๆก่อนจะพูดมันมีปัญหาหลายอย่างเข้ามาในช่วงนี้บางครั้งผมเริ่มสงสัยว่าผมทำได้ไหมแม่ค้าเงียบไปสักครู่และมองไปที่ร้านที่เต็มไปด้วยสินค้าคุณภาพและลูกค้าที่เดินผ่านไปมาลุงทำได้ค่ะแค่ต้องอดทนและไม่ยอมแพ้ค่ะทุกคนเคยมีปัญหาในการเริ่มต้นใหม่แต่สิ่งสำคัญคือการไม่ยอมถอยหลังผมรู้ครับ แต่ปัญหามันเริ่มท่วมเข้ามาบางครั้งรู้สึกเหมือนทุกอย่างที่ผมพยายามทำมามันเหมือนจะพังทลายลงมา ลุงจอนพูดเสียงท้อถอยแม่ค้าเอื้อมมือไปจับมือเขาเบาๆทุกคนมีวันที่ยากลำบากค่ะและบางครั้งการล้มเหลวก็ไม่ได้หมายความว่าเราแพ้แต่เป็นการเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นและมั่นใจลุงจอนมองมือที่แม่ค้าจับเขาอยู่เขาเห็นความห่วงใยและความหวังในดวงตาของเธอ และเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในเส้นทางนี้ผมขอบคุณคุณแม่ค้ามากครับคุณทำให้ผมยังคงมีกำลังใจและไม่ยอมแพ้ลุงจอนพูด พร้อมรอยยิ้มที่เริ่มกลับมาปรากฏบนใบหน้าของเขาแม่ค้าพยักหน้าอย่างเข้าใจ ลุงมีความฝันที่จะสร้างชีวิตใหม่และถ้าลุงเชื่อมั่นในตัวเองผมเชื่อว่าทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นค่ะลุงจอนรู้สึกถึงแรงบันดาลใจและกำลังใจที่แม่ค้าให้เขาจึงตัดสินใจว่า เขาจะต่อสู้กับทุกอุปสรรคที่เข้ามาแม้จะรู้ว่าเส้นทางยังเต็มไปด้วยความยากลำบากแต่เขาก็รู้ว่าความฝันของเขายังไม่สิ้นสุดในสัปดาห์ถัดมาร้านของลุงจอนเริ่มเห็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงการมีกลุ่มลูกค้าใหม่ๆที่เริ่มเข้ามาเป็นประจำและคำแนะนำจากลูกค้าทำให้เขาปรับปรุงและพัฒนาสินค้าและบริการให้ดียิ่งขึ้นความมั่นใจของเขาค่อยๆกลับมาและลุงจอนเริ่มรู้สึกว่าเขากำลังทำได้ตามที่ตั้งใจทุกวันหลังจากนั้นลุงจอนเริ่มมีรอยยิ้มมากขึ้นเขาไม่กลัวที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ และในที่สุดเขาก็เริ่มเห็นผลจากการพยายามของตัวเอง แม่ค้าคอยมองดูการเติบโตของร้านลุงจอนอยู่ห่างๆด้วยความภาคภูมิใจในตัวเขาเธอรู้ดีว่าการสนับสนุนกันและกันเป็นสิ่งที่ช่วยให้คนเราเดินไปข้างหน้าได้ไม่ว่าจะเจออุปสรรคขนาดไหนและในทุกๆวันความมั่นคงและความสุขเล็กๆของลุงจอนก็เพิ่มขึ้นทีละน้อยจนกลายเป็นความสำเร็จที่เขาภาคภูมิใจหลังจากที่ร้านของลุงจอนเริ่มเติบโตอย่างช้าๆเขาไม่เพียงแต่สามารถดูแลตัวเองได้แต่ยังสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้มากขึ้นหลายครั้งที่เขาพบเห็นคนที่ตกทุกข์ได้ยากเหมือนเขาในอดีตเขาจะให้สิ่งของฟรีหรือช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ แม้จะไม่ได้มีมากมายแต่เขาก็รู้ดีว่าการให้เป็นสิ่งที่เขาควรทำเพื่อเป็นการตอบแทนทุกความช่วยเหลือที่เขาเคยได้รับในช่วงเวลาที่ยากลำบากวันหนึ่งในช่วงเช้าแม่ค้าเดินเข้าไปในร้านของลุงจรอย่างเป็นปกติแต่วันนี้มีบางอย่างที่รู้สึกแปลกไป ร้านดูเหมือนจะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่นคนที่เข้ามาซื้อของไม่เพียงแต่ซื้อสินค้าเท่านั้นแต่ยังหยุดพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดกันอย่างเป็นกันเอง ลุงจรยิ้มเมื่อเห็นแม่ค้าเดินเข้ามาวันนี้ลูกค้าเยอะมากครับคุณแม่ค้าเห็นไหมทุกคนมาไม่ใช่แค่เพราะสินค้าดีแต่มาที่นี่เพราะบรรยากาศที่อบอุ่นแม่ค้ารู้สึกดีใจที่เห็นร้านของลุงจรพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นแต่ก็อดถามไม่ได้ลุงจรดูเหมือนว่าร้านของลุงจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะแต่ดูเหมือนว่าไม่ใช่แค่เพราะสินค้าหรือบริการแต่มันมีอะไรบางอย่างที่พิเศษมากกว่านั้น ลุงจรยิ้ม และเดินไปหยิบกล่องเล็กๆที่เต็มไปด้วยผลไม้สดจากสวนที่เขาปลูกเองเมื่อแม่ค้าสังเกตดีๆก็เห็นว่ามันเป็นผลไม้ที่เขาเลือกมา หาเองและไม่เคยคิดจะขาย ผมคิดว่าคนที่มาที่ร้านบางคนไม่ได้แค่ต้องการซื้อของแต่พวกเขาต้องการสิ่งที่มากกว่านั้น ลุงจอนเริ่มอธิบาย ผมอยากให้ทุกคนรู้สึกเหมือนบ้านที่มีความอบอุ่นให้ความรู้สึกว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเราต้องไม่ลืมว่าเมื่อก่อนเราก็เคยมีวันที่มืดมนและตอนนี้เรามีโอกาสที่จะสร้างสิ่งดีๆให้กับคนอื่นบ้าง แม่ค้าฟังแล้วรู้สึกถึงความจริงใจและความอบอุ่นจากคำพูดของลุงจอนความคิดของเขาไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงแปลงชีวิตของเขาเองแต่ยังส่งต่อความรักและการดูแลให้กับผู้อื่นได้ ห่ออย่างจริงใจลุงจอนนี่มันมากกว่าร้านขายของนะคะนี่มันคือการสร้างชุมชน ที่มีความรักและความห่วงใยแม่ค้าพูดด้วยความซาบซึ้งในขณะที่พวกเขาพูดคุยกันอยู่นั้นลูกค้าคนหนึ่งที่เคยมาซื้อของที่ร้านมาหยุดฟังบทสนทนาของพวกเขาก่อนที่จะยิ้มและพูดขึ้นว่าที่นี่มันเหมือนบ้านของผมเลยนะครับบางครั้งก็แค่เข้ามานั่งพักและคุยกันบ้างก็ทำให้ใจสงบขึ้นได้ลุงจอนยิ้มอย่างอ่อนโยนและตอบกลับดีใจที่คุณชอบครับทุกคนที่มาที่นี่คือเพื่อนเราจะดูแลกันเอง ร้านของลุงจอนกลายเป็นสถานที่ที่ไม่เพียงแต่ขายของแต่ยังเป็น เห็นสถานที่ที่ผู้คนมาหาความอบอุ่นและกำลังใจการให้ไม่จำเป็นต้องมาจากสิ่งที่มากมายแค่การให้เวลาและความห่วงใยก็เพียงพอที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความสำคัญ เมื่อค่ำลงแม่ค้าเดินกลับไปที่บ้านของตัวเองเธอรู้สึกถึงความสงบในใจเพราะเธอเห็นว่าความช่วยเหลือที่เล็กน้อยของเธอในตอนแรกนั้นได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของใครหลายๆคนไม่ใช่แค่ลุงจอน แต่ยังรวมถึงทุกคนที่เข้ามาที่ร้านของเขา ในที่สุดแม่ค้าก็ได้รู้ว่าการให้ไม่ใช่แค่การช่วยเหลือในช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจและความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนในชีวิตของคนอื่นได้ลุงจอนทำให้เธอรู้ว่าความมุ่งมั่นและการไม่ยอมแพ้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เขาเริ่มต้นใหม่แต่ยังช่วยให้เขาสามารถเปลี่ยนแปลงโลกเล็กๆรอบตัวให้ดียิ่งขึ้นได้การให้คือการได้รับและเมื่อคุณให้ไปคุณจะได้รับในสิ่งที่ไม่อาจคาดคิดมาก่อน